นี่ก็เป็นต้นฟิกที่ผมปลูก เอาไว้ครับ ปลูกไว้ต้นเดียวนะครับผม ต้นนี้ประมาณ 4 เดือนแล้วนะครับ อายุของต้นมันนะครับ ก็มีลูกพอสมควรนะครับผม แต่ไม่ได้ดกมากนะครับ ติดเกือบทุกกิ่งนะครับผม 4 5 6 กิ่ง ก็มีเกือบทุกกิ่งครับ กิ่งยอดนี่ไม่ออกนะครับ ก็ได้กินลูก ประมาณอาทิตย์ละ2 ลูกนะครับผม ปลูกไม่ยากนะครับผมไม่ต้องดูแลอะไรเลยครับผม อันนี้ ไม่ได้พ่นยาป้องกันอะไร มันก็ใบมันก็มีโรคนิดๆหน่อยๆครับผม ไม่ได้ซีเรียสอะไรผม เดี๋ยวมันเป็นโรคนี้เดี๋ยวสักพักมันแห้งมันก็หลุดไปเองครับผม เน้นปลอดสารครับผม ก็ใช้ถัง เก่าๆใบหนึ่งครับผม เอามาปลูกครับ การดูแลไม่ยุ่งยากครับผม ก็ 2-3 วันผมก็มารดน้ำทีนึงครับ แต่มันออกลูกให้เรากินตลอดนะครับ กิ่งพันธุ์เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยแพงนะครับผม ก็สัก100 200 300ก็มีขายทั่วไปนะครับ ตามเพจ กลุ่มผู้ปลูกฟิก เพจต่างๆนะครับผม เนี่ยผมก็ซื้อกิ่งตอนมา กิ่งหนึ่งแล้วก็มาลงนะครับ มาลงถังนะครับ ถังเก่าๆใบหนึ่งนะครับผม เนี่ยมันก็ออกลูกให้กินตลอดนะผม ผมก็ปลูกไว้อยู่ต้นเดียวครับผม ปลูกง่ายมากผม ไม่ต้องดูแลอะไรเลยครับผม ก็ วัสดุปลูกผมก็ใช้ มะพร้าวสับ2 ส่วน ขุยมะพร้าว2 ส่วน แล้วก็ขี้วัวแห้งนะผม1 ส่วนนะผม เนี่ยก็คลุกๆผสม เนี่ยก็ลงปลูกเลยครับ ก็ 2-3 วันมารดน้ำที บางทีก็เอาปุ๋ยสูตรเสมอ หยอดให้มันสักนิดนึง เนี่ยครับผมก็ ออกลูกตลอดครับผม ถึงไม่ดกมากแต่ก็พอมีลูกให้เราได้กินบ้างครับผม ปลูกง่ายครับผม มันไม่ต้องดูแลอะไรเลยนะครับ สำหรับคนที่อยากปลูกผลไม้ไว้กินเองก็ ต้นฟิกนี่แนะนำครับผม ไม่ต้องดูแลอะไรมากเลยครับผม ก็ ออกลูกให้เราเก็บ กินอยู่ตลอดครับผมมันจะออกมันจะทยอยออกแล้วเราก็สามารถไล่เก็บทยอยเก็บ เนี่ย อันนี้ก็จะสุกแล้วนะครับ โอ้ยมืดไปหน่อยโอเค นี่อีกสัก2 วันก็คงได้เก็บแล้วครับผมเริ่มสุกละ ก็จะไล่ไปสุกไปสุกไปเรื่อยๆ กิ่งอื่นก็เนี่ย ไล่สุกไปเรื่อยๆครับ สำหรับถังปลูกครับผมก็จะเจาะรูไว้ใต้นี้นิดหนึ่งนะครับผมเนี่ย ให้สูงขึ้นมา จากระดับก้นเนาะ เพื่อเป็นแก้มลิงให้น้ำมันขังครับเผื่อเราไม่ได้รดน้ำมันครับ สมมติว่าไปต่างจังหวัด 4-5 วันเนี่ยเราก็ ใส่น้ำไว้ มันก็จะขังไว้ ที่ก้นถังนี่ครับผมก็เพื่อให้มันได้กิน ในวันที่เราไม่ได้รดน้ำนะครับ ต้นนี้อึดมากครับบางทีผมไม่ได้รดน้ำเป็นอาทิตย์ครับผมก็ ไม่เหี่ยวครับผมก็ยังอยู่ได้ครับผม ว่าจะขยายพันธุ์เหมือนกันว่าจะตอน ออกสักกิ่งหนึ่งนะครับผม พันธุ์นี้พันธุ์อะไรไม่รู้ครับผมซื้อมา ดอฟฟินเหรอครับ ความหวานก็โอเคครับไม่หวานมากเกินไปนะครับพันธุ์นี้ กินได้ครับผมอร่อยอร่อยอยู่ครับผม เมื่อลูกมันใกล้สุกนะครับก็ถ้ามีอะไรมาห่อลูกสักหน่อย ก็จะดีนะครับผมเพราะว่า นกมันชอบมากินครับผม แต่ของผมโชคดีหน่อยนกไม่รู้ครับว่ามีต้นฟิกอยู่ตรงนี้ ลูกนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเก็บแล้วครับ เริ่มแตกๆด้วยครับ ผ่านไป2 วันครับ สีมันเข้มอะแสดงว่ามันสุกครับก็ เด็ดได้เลยครับ แวบผ่านไปอีก1วันนะครับผม ลูกนี้ก็สุกแล้วนะครับ ก็จะเด็ดนะครับ นี่ มันจะเป็นยางหน่อยๆนะครับผม ไม่โฟกัส ลูกนี้ก็จะไล่มานะครับผม ไล่สุกไปเรื่อยๆนะกิ่งนี้ก็ไล่สุกเหมือนกัน สุกเรื่อยๆครับผม มาดูอีกหนึ่งเช้านะครับ วันนี้สุกหลายลูกเลยนะครับ น่าจะเก็บได้อีก4ลูกนะครับ เด็ดละ1ลูก ลูกที่2ครับ ลูกนี้ น่าจะได้แล้วเหมือนกันครับเด็ดเลยดีกว่า เดี๋ยวนกมากินครับ อีกลูกหนึ่งนะครับ โอ้ มีตูดโบแล้วครับ อันนี้พรุ่งนี้ค่อยเด็ดครับลูกเล็ก นี่เริ่มทยอยสุก ออกลูกให้กินเรื่อยๆครับออกตลอดนะครับไล่สุก เป็นลูกๆไปครับผม มันไม่ได้สุกทีเดียวครับผม วันนี้มีให้กิน4ลูกครับ หลังจากเราเก็บลูกฟิกมาแล้วนะครับก็ เดี๋ยว ลองมาผ่ากินกันนะครับผม ลองเอาลูกนี้นะครับ สีสวยครับผม เดี๋ยวผมจะ ลองชิมนะครับ จริงกินได้ทั้งเปลือกครับแต่ก็สามารถกินเฉพาะข้างในก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมกินทั้งเปลือก หวานครับผมหวานพอดีพอดีครับ ไม่ได้หวานมากนะครับผม เหมาะกับ คนที่เป็นเบาหวานครับผมก็ สรรพคุณค่อนข้างเยอะครับผม search หาในเน็ตเลยครับสรรพคุณนี่ มีเพียบเลยครับ บ้านใครมีผู้สูงอายุก็สามารถปลูกไว้ให้ผู้สูงอายุกินได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองวัด ความหวานดูนะ เดี๋ยวเราใช้รีแฟกโตมิเตอร์วัดเนาะ ว่าจะได้กี่ Brix เนาะ อันนี้เนื้อที่ผม <coughs> ปาดออกมาแล้วเดี๋ยวจะลองวัด ความหวานนะครับ ต้องบีบ น้ำมันใส่ตรงนี้นะครับแป๊บนึงนะครับ วัดดูแล้วครับผมวัดได้อยู่ที่13 บริกนะครับผมก็ถือว่าหวานโอเคผมใช้ได้เลยนะครับ โอเคมากครับคงจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ